ดาครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้ง108 ศาสตร์ทิพยญาณสัมมาทิฏฐิทั้ง20ชั้นพรหมโลก6ชั้นเทวโลก ราธนานิมนต์พระเดชพระคุณพระประหลัดกิติศักดิ์สุภัทโท เจ้าวาดวัดทวีการะอนันต์เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตน สัพปรมิเตเชนะวิริยะมุปนะยันตัสสะทามหาลาโภภวันตุเมเตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภเลนะจาเตปิอัมเห แล้วขอขนุนอยู่กลางตรงนี้ ครับ ชัยพฤกษ์กดลงไปก่อนใครถืออันนั้นหน่อย ได้ใช้กดลง แล้วก็เวียนมานี่แล้วก็ไปนี่ ให้ได้8นะครับให้ได้เป็น8แล้วตรงกลางให้ได้เป็นกลาง
เวียนขวาไปก่อนครับเวียน
มุมนี้ก็ได้ครับแล้วก็มานี่แล้วก็มา เวียนมานี่ อธิษฐานตามเจ้าภาพนะครับสาธุพุทธาธิเทิง สาธุด้วยกัน ทีนี้นาคมาทางนี้เอาหัวไปทางนี้ เดินมาอาจารย์เจ้าภาพ
ใครมีเงินก็ใส่เงิน
ทางนี้นาคหัวไปทางนี้ ยาว ทีนี้เงินกลับไปทางนี้
การะอนันต์ได้มีการวางศิลาฤกษ์ปู่ฤาษีชีวโกมารภัจจ์ขึ้นทางวัดทวีมีความประสงค์ที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมในงานวางศิลาฤกษ์พร้อมทั้งได้ สักการะบูชาในอนาคตของร่างปู่ฤาษีชีวกุมารพัฒน์ขึ้น โดยทางวัดทวีการะนันท์ได้จัดสร้างเป็นรูปเหมือนปูนปั้น ให้แก่ญาติโยมขนาดความกว้าง 7 เมตร ฐานกว้าง 7 เมตร สูง 9 เมตร รวมฐานยกขึ้นมาอีก2 เมตร 20 รวมทั้งหมดสิ้น11 เมตร เศษ ทางวัดทวีก็จะให้เรานั้นได้ร่วมสละจตุปัจจัยมี คือได้เขียนแผ่นยนต์โภคทรัพย์ ให้แก่ญาติโยมได้มาเขียนกัน เพื่อต่อไปเราจะได้เอาไปประดิษฐานไว้ใต้ฐานปู่ฤาษีชีวกมารพัฒน์เพื่อความเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายตัวเรานั้น ให้หายจาก โรคภัยไข้เจ็บได้